คดีสังหารแกนนำชาวบ้านที่เป็นผู้นำในการคัดค้านการขนส่งถ่านหินที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ย ตอนนี้ตำรวจกำลังสาวไปถึงตัวผู้จ้างวานแล้วก็มีการปรากฏชื่อออกมาแล้ว คดีนี้ความเป็นมาเป็นยังไงคะ เห็นว่าจริงๆแล้วชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมานานแล้ว
ค่ะจริงๆคือพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเริ่มมีการ บริษัทเนี่ยเริ่มเข้าไปขนถ่ายถ่านหินเนี่ยคือตั้งแต่ปี 2549 แล้วก็จาก1บริษัทก็เพิ่มเป็น 2 3 4 จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยมี 5-6 บริษัทที่เข้าไปดำเนินการกิจการขนส่งถ่านหินแล้วก็มีโกดัง
อืม
ชาวบ้านเริ่มร้องเรียนจริงๆเนี่ยคือปี 2551 ซึ่งเป็นกลุ่มของแกนนำคุณทองนาค
เมื่อ3 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ3ปีที่แล้วในคุณทองนาคเองเนี่ยก็เป็นแกนนำก็คือชาวบ้านเนี่ยเห็นว่า ผลกระทบเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนื่องจากฝุ่นละอองในการขนถ่าย
อืมเขาเดือดร้อนยังไงคะ
ถ่านหิน ก็หลายเริ่มแรกนี่คือเรื่องของการเกษตรกรรมก่อนก็คือทั้งกล้วยไม้ มะม่วงที่มีปัญหา
ฝุ่นละอองจากถ่านหินไปอืม
ใช่ค่ะจากถ่านหินจากการขนถ่ายถ่านหินเพราะว่ามันใช้เรือที่ขนส่งเข้ามาส่วน สุขภาพเองเนี่ยยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า ผลตรวจของเขาเนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าโรงเรียนแล้วก็ อนามัยแล้วก็วัดที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็เคยร้องเรียนไปยังทรัพยากรของจังหวัดสมุทรสาครเองว่า
เรียกว่าสิ่งแวดล้อมแถบนั้นก็จะมีปัญหาไปเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านร้องเรียนมาแต่ก็
คือเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาเรื่อยๆเพราะว่ามันมีหลายบริษัทมันไม่ใช่บริษัทเดียวที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของการเกิดการยิงแกนนำขึ้นมาค่ะ
อืม สังหารค่ะ
หลายบริษัทเนี่ยก็จะมีทั้งวิธีที่ ขออนุญาตโดยถูกต้องกับบางอันก็คือขออนุญาตโดยไม่ถูกต้องหรือบางอันขออนุญาตนำเข้าในปริมาณเท่านี้เพื่อไม่ต้องทำ EIA แต่ว่าก็มีการนำเข้าในสูงกว่า
อืม
ก็เลยทำให้การควบคุมเนี่ยมันไม่สามารถทำได้
คือปกติเวลาเขาจะไปตั้งเขาตั้งเป็นเหมือนเป็นบริษัทเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือจะต้องมีบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะมีทั้งหนึ่งขนถ่ายเป็นท่าเรือขนาดใหญ่
อืม
ท่าเรือนี้ก็ต้องขออนุญาตกรมเจ้าท่า ว่าคุณจะขนถ่ายถ่านหินเนี่ยปริมาณเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าเขาบอกว่าถ้า500ตันกรอสเนี่ย ก็ไม่ต้องทำ EIA แต่ถ้ามากกว่านั้นืก็ต้องทำ EIA
อ ม คือขนาด
ใช่ค่ะขนาดของการขนถ่านหินเข้ามาแต่ปัญหาที่ผ่านมาคือไม่มีการบอกว่าปริมาณการแจ้งนี้คือน้อยกว่าก็ไม่ต้องทำพอไม่ต้องทำปุ๊บ
อืม แต่ปัญหาทำจริงๆเกิน
ใช่ค่ะมันก็จะมากกว่ามันก็จะเกินอันนี้ก็เป็นปัญหาที่หลังจากตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านไม่ได้ ก็พยายามเก็บข้อมูลกันอยู่แล้วก็ทำเรื่องไปถึง อุตสาหกรรมจังหวัดทำเรื่องไปถึงจังหวัดซึ่งเมื่อ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยทางจังหวัดเองเนี่ย ทางศาลสมุทรสาครเองเรื่องนี้เคยไปถึงศาลสมุทรสาครโดยชาวบ้านแกนนำคัดค้านเนี่ยค่ะของคุณทองนาคเนี่ยอันนี้คืออยู่ในตำบลท่าทราย
ค่ะ
เฉพาะตำบลท่าทรายนะมันจะมีหลายตำบลในพื้นที่ของอำเภอเมืองเองกับอำเภอบ้านแพ้วที่
อืม ค่ะ
มีแหล่งขนถ่ายถ่านหินอยู่ อันนี้ก็เป็นอันที่ศาลสมุทรสาครเคยสั่งให้บริษัทที่เป็นปัญหาเนี่ยยูนิคทีมไทยแลนด์เนี่ย ระงับการขนถ่ายขนส่งถ่านหินเคยสั่งไปแล้วแต่ก็ยังมีการลักลอบอยู่ ถัด
คือตอนนี้ที่เขาขนส่งอยู่นี่ก็คือเป็นการลักลอบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าคำสั่งศาลจริงๆยังมีผลอยู่
คำสั่งศาลเนี่ยออกมาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมานั้นเป็นศาลสมุทรสาครแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดก็เคยสั่งบริษัทยูนิคทีมไทยแลนด์เนี่ยค่ะห้ามไม่ให้มีการขนส่ง เพราะว่าตอนเขาขออนุญาตเขาขอเป็นแค่โกดังเก็บผลไม้ไม่ได้ขออนุญาตว่าจะทำ
อืม ปัญหารู้สึกว่าเหมือนเป็นปัญหาเบสิกเลยสำหรับเมืองไทย
ถ่านหิน ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็เมื่อตอน9พฤษภาเนี่ยผู้ว่าเองก็สั่งห้ามไม่ให้มีการ ขนถ่ายถ่านหินทุกชนิดทุกบริษัทในพื้นที่ จังหวัดสมุทรสาคร
พฤษภา
9พฤษภา
ปี
ปี54
ที่ใช่ตอนที่ชาวบ้านเขามีการปิดถนนหรือเปล่าคะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่อันนั้นน่ะคือมีคำก่อนหน้าคือเขาปิดถนนไปแล้วผู้ว่าก็มีคำสั่ง หลังจากนั้นวันที่13กรกฎาคม54เหมือนกันผู้ว่ามีคำสั่งให้ ทุกบริษัทเนี่ยให้ขนทุกโกดังทุกบริษัทที่อยู่ในพื้นที่ของสมุทรสาครเนี่ย ให้ขนถ่ายถ่านหินออกไปในพื้นที่ให้หมดเพื่อระงับการประท้วงของกลุ่มชาวบ้านแต่ บริษัท ยูนิค บริษัท ยูนิคทีมไทยแลนด์ก็ยังทำอยู่จนกระทั่งศาลปกครองมีคำสั่งเมื่อวันที่31 กรกฎาคม
ผู้ว่าสั่งให้มีการขนถ่าย
ใช่ค่ะ ให้เอาออกในพื้นที่ให้หมด
เอาออกจาก
ขนแล้วส่งใช่
เอาออกจากในพื้นที่ให้หมดไม่ให้เอา
สมุทรสาครให้หมดไม่ให้เหลือถ่านหินในพื้นที่สมุทรสาคร
เอ๊ะปกติเขาเอามาจากไหนอะคะเขาขน
ก็อยู่ที่ว่าบริษัทเนี่ยเขาดีลกับ อินโดนีเซียบ้างออสเตรเลียบ้างซึ่งเป็นแหล่งส่งขนแหล่งถ่านหินใหญ่ๆพวกนี้ก็จะนำเข้ามาในพื้นที่ บริษัทที่ตั้งอยู่ที่สมุทรสาครส่วนใหญ่จะกระจายถ่านหินพวกนี้ไปตามโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่แถบภาคกลาง
อ
อุตืสาหกรรมที่ใช้ความร้อนในการทำพวกผลิตไฟฟ้าผลิตทำใช้ในอุตสาหกรรมก็จะได้ถ่านหินพวกนี้
ม เพราะฉะนั้นมันมีทั้งการขนเข้าและขนออก
ขนเข้าและขนออกเพื่อไปส่งตามโรงงานย่อยๆ
อืม
คือปีที่ผ่านมาเนี่ยของที่ขนเข้ามาถึง1ล้านตัน แต่ใช้ในสมุทรสาครจริงๆแค่100,000 ตันที่เหลือกระจายไปตามพื้นที่โรงงานโดยรอบโรงงาน
อืม
เพชรบุรีบ้างราชบุรีบ้างในแถบพื้นที่ภาคกลางก็จะมาใช้
ค่ะ จนถึงวันนี้นี่ข้อเรียกร้องชาวบ้านเป็นยังไงคือถ้า ปัญหานี้จะยุติเนี่ยจะเป็นยังไงคะ ต้องทำยังไง
ล่าสุดเท่าที่คุยกับแกนนำคุณชัชวาลเนี่ยค่ะที่เป็นแกนนำต่อจากคุณทองนาคก็คือบอกว่าเดิมนี่เขาแค่คิดว่าให้ทำให้ถูกต้องตามเกณฑ์ EIA ตามระเบียบแต่ตอนนี้คือว่าพื้นที่สมุทรสาครต้องไม่มีโรงขนส่งถ่านหินอยู่ในพื้นที่เลยอันนี้คือข้อ
ค่ะ ต้องออกจากพื้นที่เลย
ใช่ค่ะข้อเรียกร้องล่าสุดของชาวบ้าน
มีความเป็นไปได้ไหมคะแล้วก็คดีนี้ เห็นบอกว่าล่าสุดที่มีการตั้งแผนกสิ่งแวดล้อมในศาลปกครองเข้ามาเนี่ยคดีนี้จะเข้าไปสู่ตรงนี้ได้หรือเปล่า
ค่ะ จะเข้าไปอยู่ในแผนกคดีสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะก็คือคราวนี้มันต้องไปดูว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยได้ทำอะไรยังไงบ้างกับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นของชาวบ้าน
ซึ่งจริงๆก็คือว่า ถามว่ามันจะต้องเอาบริษัทพวกนี้เอา แหล่งขนส่งพวกนี้ออกไปจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเขาทำได้ตามมาตรฐานอาจจะไม่ต้องเอาออกหรือเปล่า
ก็ถ้าเขาทำผ่านขั้นตอนทุกอย่างถูกต้องตั้งแต่การขออนุญาตการขนส่งการทำ EIA ทั้งหมดก็คือเขาก็สามารถอยู่ได้ในพื้นที่
ค่ะแต่ปัญหาทั้งหมดก็คือว่าที่ผ่านมาเวลาที่บริษัทเอกชนหรือว่านายทุนต่างๆเนี่ยพูดกันตรงๆก็คือว่าเวลาเขาทำกิจการอะไรเนี่ยบางทีขอไว้อย่างนึงแต่มักจะทำเกินก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาทั้งหลายทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะว่าจะดำเนินเรื่องนี้อย่างจริงจังยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ